สวัสดียามเช้านะคะ มาพร้อมแก้วกาแฟเนาะ ครัวซองนะคะ ครัวซองอบร้อนๆเลยถึงที่ทำงานแล้วนะคะ หัวอกแม่เนาะมาพูดถึงนะคะเนาะช่วงนี้ก็ได้คุยกับพี่เขายายจ๋าก็นึกย้อนถึงตัวเองเช่นกัน ใครๆก็หวังอยากให้ลูกดีลูกสบายนะคะ แต่ลูกกลับเอาความ รักของพ่อแม่มาทำร้ายความรู้สึกดีๆนะคะ ที่พ่อแม่พยายามผลักดันให้เนาะ เศร้าเศร้าเศร้าแล้วก็เศร้าใจกับพี่เขานะคะเนี่ยจุดหนึ่งนะเป็นจุดหนึ่งที่เราย้อนมองตัวเองเฮอเนาะเราโชคดีที่ได้เอาลูกมานะยายจ๋าเลี้ยงลูกเนาะไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องให้เขารอและฝึก เหมือนกับตอนเล็กๆที่เลี้ยงเขามา อยู่ใหม่ๆป๊าป๊าเขาจะเอาใจมากๆลูกสาวเขาจะรักลูกสาวมากนะคะ ลูกสาวมาตั้งแต่9ขวบ แต่ ยายจ๋าแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ตั้งแต่ลูก6ขวบเนาะ6ขวบ3ปีแรกอยู่เมืองไทยอันนี้ข้อนี้จริงนะคะ หลานอยู่กับยาย ยายเลี้ยงเนาะหลานอยากได้อะไร ลูกอยากได้อะไรเราไม่ได้อยู่ด้วย เราก็จะส่งเงินลูกอยากอยากได้นั่นได้นี่เราก็ซื้อให้ เพราะนั่นคือหนึ่งในสิ่งที่เราทำได้ในตอนที่เราไม่ได้อยู่ด้วย ทีนี้ย้อนกลับไปนึกถึงพี่เขานะคะ ความรู้สึกเนาะก็คือเรามาอยู่ไกลเงินเราหาได้ แล้วก็เอาสิ่งนี้ไปทดแทนนะคะ จน ลูกไม่เห็นค่า มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่สิ่งสำคัญลูกก็อายุเนาะไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ ลูกแก30เนาะไม่ใช่น้อยแล้วมีครอบครัวมีอะไร แต่สิ่งที่เคยสบายเคยได้กับพ่อแม่ กลับทำให้ไร้ค่าทำให้พ่อแม่เจ็บปวดนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยเนาะพี่เขาก็ได้เข้ามาอ่าน แกก็คิดโสโสจริงๆค่ะคำที่บอกว่าพูดง่ายแต่ทำยากเพราะหัวอกแม่มันทรมาน แกบอกว่าแกจะตัดหลายครั้งนะคะแต่ก็ทำไม่ได้ แต่รอบนี้ไม่รู้ไงเป็นไงนะเพราะว่าตัวแกก็แย่เช่นกัน แม้กระทั่งเงินทองและงานนี้ก้อนใหญ่ ผัวช่วย ผัวก็เลยด่ากลับโง่กว่าลูก ปล่อยให้ยึดไปนะคะฝรั่งพูดเขาก็ถูก แต่คนเป็นแม่ยังไงก็เสียใจ <laughs> และหนึ่งสิ่งสำคัญ ก็หวังเนาะผัวคือหนึ่งหลักสำคัญแต่เราไม่เคยทำอะไรเพื่อผัวนะคะพี่เขาเนาะ แต่หัวใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกหยาดเม็ดเงินทองที่ตัวเองทำเพื่อลูกแล้วยังเบียดเบียนผัวไปให้ลูกด้วยนะคะแกก็ยอมรับร้องไห้ทั้งน้ำตาสิ่งที่เขาพูดมาก็ยอมรับว่าเราผิดนะ ก็เลยบอกว่าพยายามรักและดูแลตัวเองและดึงยึดเหนี่ยวสิ่งที่มีไว้ก่อนนะคะอย่าหวัง ว่าเราจะพึ่งลูกได้ ขนาดตัวยายจ๋าเองนะคะเอาลูกมาเลี้ยงอยู่ที่นี่เนาะเขาไม่ได้ร้ายได้เกอะไรแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นเรายังมองว่า เราพึ่งเขาไม่ได้เลย เราอาจจะคิดมากไปแต่ก็โชคดีนะคะการอยู่เมืองนอกเนี่ยเรามองแค่ว่าตัวเรา หวังให้ลูกยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะลูกพูดเสมอว่าแม่ให้ได้กับทุกคนยกเว้นตัวเขาเนาะ เพราะเราจะไม่สปอยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายจ๋าให้หนึ่งต้องมีเหตุผลสองคุณต้อง save ส่วนของคุณมาก่อนนะคะเหมือนเป็นเด็กๆฝึกให้ลูกทำงานนะคะถูบ้านยายจ๋าจ่ายวันละ5 ยูโร อาทิตย์นึงอาจจะถู2 ครั้งถ้าคุณขยันถู3 ครั้ง คุณก็จะได้ตังค์เพิ่ม เพื่อที่จะให้เขาเก็บแล้วสิ่งที่เขาอยากได้เหมือน100หรือ150ของแพงหรือของเล่นอะไรพวกนี้คุณต้องเก็บได้100ก่อน หลังจาก100ถึงแม้ราคา400ถ้ายายจ๋าเอ่ยปากกับลูกว่าหนูต้องทำงานบ้านฝึกเก็บเงินตัวเองให้ได้100เมื่อไหร่ได้100แม่จะเติมให้ส่วนที่เหลือ อันนี้เป็นสิ่งที่ยายจ๋าทำตลอดมานะคะ ในสายตาของลูกเขาจะมองว่า เราเป็นคนขี้เหนียว สำหรับลูกสาวนะคะเราให้ได้กับทุกคน แต่ยกเว้นเขาเขาไม่ได้รู้และความเข้าใจนั้นเป็นคำพูดที่กระทบเราเสมอเราก็โอเคยอมรับอยากให้เขาโตสักวันเขาต้องรู้นะคะการที่เราเคยเก็บเงินเก็บทองให้เขา เขาก็เอาไปละลายใช้นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กนะคะกำลังดื้อเนาะ หมดโอเคอันนั้นจบไปนะคะชีวิตเขากลับมาอยู่กับยายจ๋าเขาก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่เราย้อนรับกลับมาเพื่อที่จะให้เขาลุกขึ้นมา สู้และเดินหน้าเนาะก็คือให้เขาอยู่กับเรานะคะอยู่กับครอบครัวพ่อแม่เพื่อ ให้เขาเริ่มต้นใหม่ตอนนี้เขาก็ทำงานโรงพยาบาลแต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ลงตัวนะคะ แต่เขาก็ต้องสู้เพราะยายจ๋าไม่ยื่นเงินให้ลูกนะคะรับผิดชอบดูแลหลานช่วย ทำในส่วนที่เราควรทำถึงเราจะมีเราก็ไม่ให้ เพราะเราเคยดูแลเขาเต็มที่มาแล้ววันนี้เขาโตเขาต้องลุกถึงแม้จะน้ำตาตกคุณต้องรับผิดชอบเพราะชีวิตของคุณเลือกแบบนั้น นี่คือคำนะคะบางครั้งคำพูดของเราเนี่ยมันเจ็บนะมันเจ็บนะเจ็บอยู่ในหัวใจเราแล้วก็คำพูดของลูกกระทบเข้ามาแต่เราต้องกลืนกิน เนาะ เข้าไปข้างใน เพื่อให้เขาเข้มแข็ง เพื่อถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ เขาจะต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเขาเองอันนั้นคือความคิดของยายจ๋านะคะความคิดที่อยากเลี้ยงลูก ให้เป็นฝรั่งคือให้รับผิดชอบชีวิตตัวเองโอเคเมื่อก่อนเขาไม่มีครอบครัว นะคะเขายังอยู่คำว่าลูกก็คือลูกของแม่เนาะ แต่เขาก็ยังฟังมากกว่าแต่พอทีนี้เขามีครอบครัวไปแล้วสมองเปลี่ยนความรับผิดชอบเปลี่ยนมีลูกมีหลาน หลายสิ่งหลายอย่างที่เรารับไม่ได้แต่ก็ต้องทำใจนั่นคือชีวิตของเขา แต่ส่วนที่เราพูดเราเตือนเรามองคือมุมมองของแม่ สิ่งไหนไม่ดีเราก็อยากจะพูดอยากจะบอกแต่ถ้าเขาไม่เก็บไปใช้สุดท้ายแล้วก็กรรมของเขานะสุดท้ายแล้วมันก็ตัวของเขาจริงๆยายจ๋าก็ผลักดันได้แค่นี้พยายามนะคะพยายามดึงพยายามทำให้เขาเห็นในสิ่งที่ว่าแม่ <coughs> มีป๊าป๊าก็จริงแต่แม่ก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่รอขอเงินใคร นะแล้วเขาจะตอบกลับทันทีแล้วขอหรือเปล่าขอได้ ขอได้ก็ไม่ให้นี้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะนี่คือคำพูดของลูกสาวเนาะ ใช่เพราะหนูก็โตแล้วหนึ่งเป็นแม่คนแล้วต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง วันนี้คุณต้องขอบคุณแล้วแม่ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ย้อนมองสิชีวิต ลำบากตรงไหน การทำงานเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนต้องสู้ทุกคนต้องสร้างเพื่อตัวเองแม่กับป๊าไม่ได้อยู่กับเธอยันตายนะอันนั้นเนาะเป็นคำผลักดัน ให้ลูกมีพลังที่จะเดินหน้านะคะย่ายาโอเคเขาจะประมาณนั้นนะ <laughs> เขาก็จะประมาณว่าไม่ถูกใจแม่สอนกลายเป็นแม่บ่นนะคะเด็กสมัยนี้เนาะ ขอระบายหน่อยนะคะแต่ก็ภูมิใจนะในสิ่งที่เขาทำเนาะถึงแม้จะไม่ได้ทั้ง 100% อย่างน้อยเราก็อยู่ในสายตาของเรา อยู่ในสายตาของเราถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ปล่อยลูกอยู่เมืองไทยนะคะแต่อย่าลืมว่าปัญหาชีวิตมันไม่เหมือนกันการที่พี่เขาก้าวมาอยู่ที่นี่ลูกโตแล้วเนาะ มันเป็นการเลือกของลูกด้วยแล้วก็มันเขาเรียกอะไรอ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ลงตัวมันถึงได้ออกมาอย่างนี้แต่การที่เราจะเลี้ยงลูกด้วยเงินนะคะให้ได้ทุกอย่างเพราะคิดว่าเราลำบากมาก่อนอยากให้ลูกสบายอันนี้บางครั้งย้อนมองนะคะเราอาจจะเลี้ยงผิด การเลี้ยงลูกด้วยเงินไม่เห็นคุณค่า เปรียบเทียบและพูดคุยหลายๆคนหลายๆท่านนะคะไม่เห็นคุณค่าถึงวันนี้ยายจ๋าจะเลี้ยงลูกด้วยเหตุผลแต่ก็ยัง ไม่ได้ถูกใจเราทั้งร้อยนะคะแต่ก็หวังว่าในวันข้างหน้าเนาะเขาจะเข้มแข็งและเขาจะสู้ชีวิตไปได้ด้วยตัวเขาถึงเขาจะมองว่าแม่ไม่ดีแม่ไม่รัก ก็ช่างนะคะในมุมของยายจ๋ายายจ๋าขออยู่ในแบบนี้ ดูเข้าไปนะคะห่วงแบบห่างๆช่วย ในมุมที่เราช่วยแต่ส่วนที่เขาต้องสู้และสิ่งที่เขาผิดพลาดเขาต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะตัวนี้เขารู้พอเราย้ำสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเขาบอกย่าโอเค ประมาณนั้นนะลูกสาวยายจ๋านะคะ แต่ก็ยังอย่างน้อยนะคะก็ยังมีพลังอย่างน้อยก็ยังมี เสาหลักก็คือพ่อแม่อยู่กับเขาอยู่ที่นี่เนาะเพื่อนมาถึงแล้วนะ <laughs> เนาะอยากให้พ่อแม่ทุกคนนะคะมีความสุขวางแผนให้ดี อันนี้พูดเลยนะจริงๆมองเห็นคนไหนที่มีลูกที่ เขาเรียกว่าน่ารักทุกอย่างเนาะทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่นะคะเชื่อฟังเรียนรู้การทำงานหรือวางแผนชีวิตดีๆเนี่ยดีใจด้วยนั่นคือบุญของคุณจริงๆนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ขนาดนั้นเราก็คิดซะว่าอาจจะเป็นเวรกรรมปางก่อนที่เราเคยทำกับพ่อแม่มาเนาะ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทำยังไงอ่ะเขาเรียกว่าทำใจและสร้างพลังให้กับตัวเองถ้าวันนี้เราคิดว่านั่นคือกรรมของเราที่ต้องดูแลเขาเราก็ต้องสร้างพลังให้กับตัวเองมากกว่านี้วางแผนให้กับตัวเองมากกว่านี้นะคะยายจ๋าบอกพี่เข้าไปเนาะว่า รักและตัดไม่ได้เราก็ต้องทำเท่าที่เราทำไหวแล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่ทำมามันมากมายแล้วมากมายจนเกินไปจนผัวรับไม่ได้แล้วนะแล้วจะทำยังไงถ้าชีวิตเราพัง ใครจะมาช่วยเหลือถามจริงลูกเหรอ ดีไม่ดียิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะคะนะนี่คือหัวใจสำคัญ กับการที่ห่วงจน หมดคุณค่าจนไร้ค่าในสายตาลูกเงินทองนะคะสร้างความสุขไม่ได้สร้างความสบายให้ได้แต่ถ้าเขาไม่รักษาเขาคิดว่า พ่อแม่ ให้ได้ตลอด แล้ววันหนึ่งนะคะเราไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ได้ยังไง พี่เขาบอกช่างมันเถอะตายตายไปก็จบไม่ได้เห็นไม่ได้ รู้เรื่องราว แล้วแต่ชีวิตเขา วันนี้ทำมันไป ทำเพราะหัวใจเรารักเพราะหัวใจเราห่วง อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้แก้ปัญหานะคะไม่ได้สร้างให้ลูกเข้มแข็งขึ้นเนาะ ยายจ๋าก็คุยกับพี่เขาแบบนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตใครชีวิตมันทุกคนก็ต้องเลือกในแนวที่ตัวเองทำได้อยู่ดีนะคะถ้าวันนี้คิดว่ากรรมเราหนักถ้าเราสู้ไหวก็ทำต่อไป เนาะถึงแม้จะน้ำตาตกอย่างน้อยนั่นคือเลือดนั่นคือลูก อีกคำหนึ่งนะคะที่ยายจ๋าพูดเสมอผัว เลิกได้ผัวใหม่นั่นก็คือผัวนะคะ ลูกจะร้าย ขนาดไหนจะเลวกับพ่อแม่ขนาดไหน ก็ตัดลูกไม่ได้นะคะ เราไม่ได้ให้ตัดแต่เราต้องสร้างนะคะเราต้องสร้างเนาะ ให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราให้บ้าง เพราะถ้าสักวันไม่มีเราเขาก็แย่นะคะ เขาจะต้องสำนึกในสิ่งที่เคยได้บ้างเนาะขอบคุณกับสิ่งที่พ่อแม่ให้บ้าง แล้วเราจะมีพลังและกำลังใจขนาดไหน ถ้าเราได้คำนั้นจากลูกของเรานะคะเนาะโอ้ยถึงแม้ มันจะปวดใจแค่ไหน ก็ยังเป็นลูกรักของแม่ แม่จะโกรธลูกแค่ไหนก็เกลียดลูกไม่ได้นะคะ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญในหัวใจเด็กสมัยนี้ ทุกคำพูดที่เขาออกมา เขามีความรู้สึกรักพ่อแม่บ้างไหมนะอันนี้สิ มันแย่ อันนี้สิที่เรา ยังไม่ถึงเลย เพราะว่าไม่ได้อยู่กับลูกเนาะอย่างตัวพี่เขานะ พี่เขาพูดเลยเขารักฉันบ้างไหมอะลูกของฉัน สิ่งที่ฉันทำวันนี้เขาทำไมไม่รู้สึกหรือว่าฉันห่วงฉันรักเขาขนาดไหน พี่เขาพูดกับยายจ๋าเนาะก็เลยต้องกอดกันแน่น ๆ แล้วบอกว่าทำใจเหรอพี่ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ พี่วางแผนให้เขาเป็นแบบนี้นะเนาะ <sighs> กรรมกรรมกรรมนะ แต่ก็เนาะหัวอกแม่แม่รักลูกสุดใจนะคะ ไม่มีใครทิ้งลูกได้ แต่ก็อยากให้ลูกเป็นคนดี บุญวาสนาคุณแม่ๆนะคะ ถ้ามีลูกที่ ดีดูแลรักแค่เอาตัวเองรอดนะคะ ไม่ลำบากจนเกินไป ไม่ทำร้ายน้ำใจพ่อแม่จนเกินไปอ่อนน้อมกับพ่อแม่อันนี้ก็เป็นบุญแล้วนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจแม่ๆทุกท่านเนาะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงวันนี้ถ้าเรา ไม่ได้ดังหวังจากลูกเราก็ต้องย้อนมองตัวเองว่าเราควรทำยังไงกับชีวิตของเรา อย่าหวังนะคะ จะให้ลูกมาเลี้ยงเรายามแก่ยากตัวยายจ๋านี้ไม่หวังเลยเนาะแต่ก็มองนะคะว่าเขาจะเอาตัวรอดได้แค่ไหนนั่นคือหัวใจและความหวังของแม่อยู่ดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจซึ่งกันและ